พวกเอื้อยก็ใส่มันก็สิยุบไปคือของไอยศของไอ้จำเนียนของอีนางฤทธิ์น่ะมันสิยุบไป
อืม ตาพัดเอียดไปเอาน้ำโตมารอบสุดท้าย
จักเทื่อหรือเทียบเอาสี่เทื่อละบ่ประมาณสามสี่เทื่อเนาะก็มักไว้ตลอดเนาะ
สามเทีย
ถ้าไปมันจะต้องมีประจำ
อ๋อ ตอนที่ไปเอานั่นเนาะ
บาดนี้เสียน
อืม
ก็ไปเอาเพราะนุกก็มักไว้นะพี่คือมักไว้ให้เพิ่นเลยนะหลังจากเขาเลิกประชุมแล้วพวกนุกก็ไปมักไว้สามถังสามถังแล้วบัดนี้ที่นี่เพิ่นก็ไปเอาเพิ่นก็
อืม อืม ไปเอาเออ
ไปเอาให้อยากให้ใส่ต่อเนื่องแล้วก็มีคนที่เป็นใหม่แล้วเพิ่นก็ไปเอาหลังจากที่เฮาอบรมแล้วนะนะคือตอนนี้เฮาก็มีให้พี่น้องตลอดเฮาจะมักไว้เลย
ตอนเหนือ นั่นแหละเอามาสีดแล้วมันยุบน่ะ
บัดนี้ ตามตามที่ติดตามเบิ่งทุกคนก็บอกว่าดีแผลแผลนี่แห้งที่ที่หลายๆข้อที่มือหลังจากที่เฮาประชุมแล้วเฮาไปเพิ่นก็ว่าดีขึ้นถ้ามันมีแผลขึ้นเล็กน้อยแต่ว่ามันก็หายไปถ้ายังบ่แตกนี่มันจะรักษาง่ายเพราะว่ามันจะมันจะอันนั้นไปเอง
อืม แม่น
ยุบลงยุบลงนะพวก
มัน
ใช่ใช่
พวกกลุ่มยุบลง
ค่ะมันมันยุบลง
นั่นนั่นเห็นบ่ตรงตอนที่เฮามานั่นตรงข้อมันที่เป็นขาวๆน่ะ
ตรงข้อมันจะมันจะ นี่เลย
กับกับที่ถ่ายมันน่ะ
อยู่ที่บ้านหนองแคนครับ เตรียมน้ำอยู่ครับเครื่อง คูโบต้าปั๊มน้ำตามสายยางมาครับ ตามมาแล้วครับท่านอาจารย์รักประชาไม่รู้ทำอะไรครับตามมาแล้วครับคอกวัวท่านอาจารย์รักประชากับคุณพี่เจ้าของวัวอาจารย์ครับทำอะไรสนุกสนานจังขอเล่นด้วยครับ
ได้เลยครับได้เลยครับ
เราฉีดพ่นน้ำหมักพิทักษ์โลก รักษาคอกวัวอาจารย์หนึ่งเดือนผ่านไปไม่เห็นมีแมลงวันเลยแสดงว่าถ้ามีแมลงวันที่ไหนเราก็จี้ไว้ตรงนั้นแหละครับหลังจากนี้ยังไม่พอครับขอบอกเพียรไว้จะน้อยนี่ น้อยนาครับน้อยนา มะม่วงครับมะม่วงครับเอาละตอนนี้เริ่มม่วงแล้วครับจะมารักษาลำปีสกินเห็นน้อยนาครับเห็นมะม่วง มะกรูดเยอะแยะเอาเล่นลำปีสกินต่อคอกหญ้านะครับตรงหญ้านะครับรางหญ้าอยู่ตรงนี้นะครับฉีดใส่ฟางเจอแมลงวันอยู่ที่ไหนออกพ่นเลยครับคอกใส่ฟางใส่หญ้าพ่นใส่ครับลดหญ้าครับ
หอมอาจารย์หอมไหมอาจารย์ป่ะ
หอมหอมเลย
หอมมากอาจารย์นะ
มันก็จะสร้างออกซิเจนโมเลกุลเดียวโมเลกุลสองโมเลกุลสามคือก๊าซโอโซนที่บริสุทธิ์จะพบว่าอาจารย์แมลงวันหายไปไหนผ่านไปหนึ่งเดือนขี้วัวจะเป็นขี้วัวที่มีคุณภาพถ้าจะบอกว่าโบกาชิมันก็เป็นภาษาญี่ปุ่นมันเท่ไงโบกาชิคือการหมักจุลินทรีย์ก็จะหมักขี้วัวให้ซุยให้ซุยให้ร่วนให้ให้มีจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์จนไม่มีแมลงวันเป็นขี้วัวที่มีคุณภาพพ่นไปเรื่อยๆจนหมดถังเลยครับ
ที่ว่า
ตอนนี้เอ้า action หน่อย
พอแล้วครับเนาะ
สวัสดีครับวันนี้ ยี่สิบสอง สิงหาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับผมอยู่ที่บ้านหนองแคนตำบลคำพระอำเภอหัวตะพานอำนาจเจริญครับมาติดตามงานพร้อมกับพันโทโสมนัสลบล้ำเลิศนะครับมาพบกับท่านอาจารย์รักประชาที่สาเวชพี่น้องผู้เลี้ยงโคที่บ้านหนองแคนมาวันที่ยี่สิบสี่วันนี้วันที่ยี่สิบสองเกือบเดือนแล้วผลจะเป็นอย่างไรนะครับไปติดตามครับสวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับ
ท่านอาจารย์ประชาธิสาเวชนะครับเป็นผู้ที่เชิญพวกเรามาผมไม่ได้มาหรอกครับพันโทสมนัสรบล้ำเลิศนะครับพี่น้องครับเจ้าของวัวรายงานตัวชื่อดังๆก็ราช
สวัสดีครับผมพิพัฒน์กอราชครับ
สุพินกอราชค่ะ
นี่นี่นี่ท่านอบตด้วย
สุพินกอราช
อบตผู้ประสานงาน
สวัสดีค่ะนวลจันทร์ที่สาเวช
บ้านเป็น
ต้องขอบคุณท่านอาจารย์ประภาสนะแวะที่นี่ให้ได้ขอบคุณอาจารย์ประภาสหน่อยเด้อไปแวะก็บ้านผมก็อยู่ใกล้นี่แหละบ้านดอนเมยสี่กิโลเมื่อวานนะตัวละเจ็ดหมื่นตายไปหนึ่งตัวข้านแค่เสี้ยววันที่ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองกำลังเข้าพรรษานี่พันยานฝนก็งัวตายแล้วก็ตายทุกวัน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 อย่างนี้แหละครับมีงัวจักโตพี่น้องเดือดร้อนซ้ำไหนแล้วก็เอาไม่จังไหนเชิญครับ
ผมเป็น ซื่อรักประชาที่สาเวตครับเป็นครูโรงเรียนบ้านหนองแค้นนี่แหละครับแต่เกษียณแล้วครับแต่ว่าเขามาในบ้านเห็นแต่พี่น้องจมเรื่องงัวกับมีหน้าที่หนึ่งครับไปถ่ายรูปงัวตายกับไปฝังเอารถแมคโครหน่อยไปฝังนะครับก็ถามพี่น้องผู้เลี้ยงงัวบอกว่าแพทย์สัตว์เพิ่นว่าจังใดเพิ่นก็ว่าบ่มีทางรักษามีแต่รักษาตามอาการนะครับก็เลยว่าเอาเมื่อใดผมก็ไปฝังงัวซอยพี่น้องไปถ่ายรูปรายงานหน่วยเหนือนะครับก็เลยเกิดความสะท้อนใจก็เลยคิดฮอดผู้พันสมนัสซึ่งเคยร่วมกันในผมอยู่ในโครงการมหาลัยชีวิตสถาบันการเรียนรู้เพื่อปวงชนครับพอดีไปอบรมพอกันในว่าเรื่องงัวเป็น lumpy skin
ตอนนั้นพอกันอยู่ที่
ครับ อยู่อำเภอเสนางครับ
เทศบาลสิริอำนาจอำเภอเสนางอำนาจเจริญครับ
อาศิเลเสนาง ครับผมพอกันอยู่ลีเสนังก็เลยได้ขอคิดขอปฏิบัติมากก็เลยว่าพอเห็นพี่น้องเดือดร้อนครับก็ได้แต่ลีตนพี่น้องกับลีตนนี่ซื้อกะคือสิซอยหยังบ่ได้เลยโทรหาผู้พันครับโทรหาผู้พันสมนัสผู้พันสมนัสก็รีบมาทันทีเลยครับวันที่ยี่สิบสามนะครับมานอนอยู่พี่มาเบิ่งอาการมาหนังจนจนฮอดยี่สิบสี่
เชิญ อืม
ยี่สิบห้าพุ่นแล้วครับเพิ่นเพิ่นอยู่จนฮอดสามมื้อครับเพื่อติดตามการใส่น้ำหมักที่เพิ่นมอบให้ครับเพิ่นจัดให้จัดประชุมใน
จัดจัด
โอเคครับ
บ้านก่อนครับว่ามีหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดตัวครับ
หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดตัว
ครับ
ตายชูมือตายชูมือตายไปยักตัวแล้ว
ตาย หาโตครับ
ตายไปหาตัว
ตายไปหาโต
หกตัว
ร่วมร่วมหกตอนนี้
หกหกตัวที่หกครับจังได้ประสานหาผู้พันสมนัสเนื่องจากว่าลิต้นในบ้านแล้วครับผมกับบ่มีความหูบ่ได้มีปัญญาเรื่องนี้นะครับก็ได้ความหูจากผู้พันนะครับในการซอยพี่น้องจนซอยมาจนเท่าคู่มือนี่ครับผม
ครับ ที่ ยี่สิบสามกรกฎาคมก็เลยเดี๋ยวมาซอยเอาจังสี่บาทเอาเคสนี่เนาะ
ครับผม ครับผม ครับผม
เคสนี่เป็นยังไงขอครับจังได้เอามาซอย
เนื่องจากว่างัวโตมันเป็นกับอาการสาหัสครับ
เป็นหลายกว่าหมู่
เมื่อเมื่อเมื่อนั้นเมื่อนั้นเฮาประชุมก่อนประชุมแล้วเพิ่นเลยให้มาเบิ่งไงก็เลย
เป็นหลายกว่าหมู่ครับ ประชุมหมู่บ้านแล้ว
อืม
ได้รักษาตอนนี้
ประชุมหมู่บ้านร่วมกันกับคณะกรรมการหมู่บ้านเรียบจังลงมาเบิ่งว่าตัวไหนหนักกว่าหมู่
หนักเอาตัวหนักๆก่อน
เอาตัวหนักๆก่อนครับ
ว่าไงขากับข้อไข่ซ้ำ
เออ
ครับ
ข้อเออมันข้อ
ขา
ต่างมันต่าง
มันลึงมันต่างมัน
ที่เห็นเป็นเขาเป็น
น้องลำปีอำนาจได้เนี่ยลำปีอำนาจมันมีลำปีมหาสารคามก็ส่งข่าวมาเมื่อครู่
ใช่เห็น
ขาไทยซ้ำนี่ข้อตั้ง
เออต่าง
ต่างต่างกับใคร
ไข่
ใครจากข้างมันไปเลยหาหาขาหนาเมียนเบิดเลยค่ะ
ขาหน้าขาหลังไข่
เพิ่นยืนเพิ่นนอนนั่งได้บ่
ลังเกียก็ได้โจมลูกคนเนี้ย
เอาไปแก้จังไดหลังจากวันที่ยี่สิบสี่บ่
มัก ฉีดยามัน
ยี่สิบสี่ยี่สิบ
เริ่ม
ก็
ก็
สี่
เอาน้ำมักน้ำ
นำมักน้ำ
ผู้พันกับอาจารย์
ผู้พันกับ
อ่าครับครับ
คนนี้
อาจารย์กับ
ตอนนี้ยังใส่ต่อเนื่อง
ผู้พันเพิ่นเอามาให้นะครับตอนนี้ผมก็มาหมักเลยนะครับ
อบตเพิ่นนี่ล่ะ
อืมอาจว่าแมงวันนี่เป็นยังไง
วันหางบ่มีนะ
ห่างก็บ่ค่อยมี
ก่อนหน้านี้
แต่
ก่อนหน้านี้โอ้ย
โอ้ยแม่วันเขียวตอมยาว
โอ้ยเป็นไงโอ้ย
มันข้าวมันบ่ว่ามันเออ
หลายหลายค่ะค่ะ
ๆหลาย
มันเข้า
มันหลายมันข้าวมัน
มันข้าวแผล
กินกินแผล
เหม็น
แม่ตะแม่ตะหมายังไม่เรียนอ้อมคอกเลยหมา
อ๋อ มันมันเป็นอย่างไรครับ
มันถือกินเหม็น
มันเหม็นมันถือกินมันเหม็น
หมายังมันแล่นอ้อมคอกเลย
บ่ได้เลยล่ะ
ยังเหม็น
งัว
เหม็น
แผล
นี่เหม็นเหม็น
แผล
แผลเหม็นบ่เป็นขี้งัวเหม็นบ่
แม่น
บ่ค่ะ
บ่
บ่ครับ
บาดนี้แมง
แผล
แม่น
วันบ่ตอมแผลบ่
แม่นล่ะมันมาตอม
ตอน ตอนนั้นตอม
มาตอมแล้วมันเหม็น
มันเหม็นมันถือ
เหม็น
บาดพอพอได้
กิน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเหม็นแผลบ่เหม็นแผลแมงวันเลยมาตอมแผลหมานี่มันยินดีมันมันแลนอ้อมจังไหนนี่
ถือกินเด้ได้
ได้กิน
ในกิน
กิน
อยากกินเลยเถอะ
ได้กิน
อย่ากิน
คิด
กินเนื้อ
โอ้มัน
ว่าสิได้
อย่ากินของ
กินหยัง
โอ้มันนึกคือว่าเนื้อกูสิได้กินแล้ว
เน่า
เออ
ขนาดนี้นะครับแมงวันตอมแผลมีกินข้าวมีกินสาบมีกินเหม็นแมงวันเขียวแมงแมงวันเขียวตอมลืมลืมเจาะเจาะเจาะ
พอหัวจนคิดเลยว่ากูจะไปฝังเทน้อจนคิด
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นมาจากไหน
คิดว่าจะไปฝังเทน้อมันหน้าหุ่นว่าน้องมาไกลเทจนว่า
วันที่ยี่สิบสี่เริ่มยี่สิบห้าเป็นไหน
มันดี
แต่ยังบ่
ยังบ่
ขึ้นเรื่อยๆนะครับว่าใครเนี่ย
แต่บ่ทันได้บ่ทันได้มีบ่ทันได้เห็นผลเลยวันที่ยี่สิบห้า
ทันเห็นผล
ยี่สิบหกกรกฎาคมไหน
มาวันที่ยี่สิบเจ็ดยี่สิบเจ็ดและยี่สิบ
มือที่สาม
ยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดอาทิตย์หนึ่งยี่สิบ
แปด ค่ะ เริ่ม
แล้วมัน
แปดเริ่มเห็นผลจังไหน
เริ่ม มันไข้มันไข้แผลมัน
แผลมันก็สิแห้ง
มันหยบมันหยบอ่ะ
จะแห้งมันจะหยุบลงมาจะ
ยุบ
แผลจะแห้งยุบยุบอยากได้ภาพแผลเวอะวะกับแผลเดียวนี่จะได้บ่โอ้มีมีแล้วส่งให้แล้ว
ครับมันก็ต้องสะเก็ด
อยู่นี่ก็มี
อืม
เป็นขั้นตอนครับ
เก็บเป็น
หลังจากตัวนี้แล้วดิตัวอื่นเด้
ตัวอื่นก็บ่เป็นหยังค่ะ
เสื้อโลกขึ้นได้มันสิหมุนด้วยกันนี่
เออเออเอา
มันสิย่างหมุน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 ไปย่างบ่ได้
สามรอบ
งง
เออ
หมุนจะได้หมุนหมุนยางรอบ
มันย่างรอบตัวมันหมุนบางทีมันไปบ่ได้เลย
รอบโตเลย
อากาศมันเหมือนกับว่ามันมัน
มันเก่งมันเข่งมัน
มันเก่งมันจัดจาก
มันหนีศูนย์กลาง
มันเข่งเข่ง
มันเจ็บ
แสดงว่าเจ็ดแปดวันนี่หายเริ่ม
มันเจ็บมัน ดีขึ้นเริ่มเห็นอาการดีขึ้น
เริ่มดี
นั่นคืออาทิตย์แรก
มันซึมเนาะพี่ซึมเป็นไข้
ค่ะ
มันไข่ไข่
ค่ะ
อาทิตย์ที่สองเป็นไหนกัดดีขึ้น
สูง
ดีขึ้นค่ะ
อาทิตย์ที่สามเป็นไหน
ดีขึ้นเรื่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆ
นี่คืออาทิตย์ที่สี่ครับ
นี่นี่
เกือบเดือน
ก็จนจนดี
จากซ้ำนี่ครับ
นี่งัวงัวได้
จนอาการซ้ำนี่แล้วค่ะ
จากภาพมือแรกกับภาพมือนี้
เป็นได้ฝังบ่
บ่ได้ฝังหรอกป่ะ
บอ
บ่ได้ฝังโอเคอันที่บ่ได้ฝังนี่แก้ปัญหาอย่างไรนี่น้ำหมักที่เพิ่นเอามาให้นี่
สีดเท่าสีดแรงครับ
ฉีดเช้าฉีดแรงฉีดใช้
ครับ
เอา
โต
สีดได้โตมันเลียกินน้ำเลียแผล
สีเศร้าสีแรงค่ะแล้วให้มันเรียก
เดี๋ยว
มันน้ำทั้ง
กินละ
ฉีดนี่มันมันเลียแผลมัน
แม่นครับเลียให้มันสะอาดแผลมันสิแต่งแผลมันเองเลยมันแผลสด
ค่ะ
อ๋ออ๋อใช่พอเขาฉีดเข้าไปปุ๊บนี่มันก็เลียแจงแผลเอาเองเป็นทั้งพยาบาลบุรุษพยาบาลไปในตัวรักษาเจ้าของเอง
ขึ้นปงเนื้อมันออกมา บ่อย แม่น แม่น
ค่ะ
นี่คือธรรมชาติสัญชาตญาณของสัตว์แม่เพิ่นบ่มาซอยเลียบ่
แม่ แม่เลียให้น้ำ
เน่แม่ก็มาซอยอีกเขาก็มาซอยมันเลียอีก
ซอยเสร็จ
ครับ
โสมันอยู่
นี่นะครับวัวนะครับถ้าคอกคุณสกปรกมีเชื้อโรคเอาแมลงแมงเป็นตัวชี้วัดแมลงตอนอยู่หม่องไหนมีเชื้อโรคอยู่หม่องหันหนาฝนเท้ามันก็จะแช่กับเชื้อโรคเท้าก็สิเปื่อยพอเปื่อยมันก็เอาลิ้นไปเลียปากกับเปื่อยเท้ากับเปื่อยนี่คือปัญหาไม่มีใครแก้ได้แต่น้ำหมักพิทักษ์โลกรักษาคอกสะอาดบ่
ก็บ่สะอาดปานใดแล้วมันบ่ได้เป็นห้องปูน
บ่เอาแมงวันดิล่ะเอาแมงวันเป็นตัวชี้วัดสิ
แต่แมงวันก็ แมงวันก็บ่ขายมีหรอก
ไอ้เบิ้งแมงวัน
บ่ค่อยมีค่ะแต่พัดสีดน้ำ
ซุมื้อ ซุมื้อบ่ขาย
ลดลง
มักแมงวันบ่ค่อยมีค่ะ
บ่ขายมี
อืม
บ่ขายมี
ฉีดจนแมงวันบ่มีเพราะตัวน้ำหมักตัวจุลินทรีย์เอ็มนี่มันจะไปกินก๊าซแอมโมเนียก๊าซมีเทนไฮโดรเจนซัลไฟด์คาร์บอนไดออกไซด์เปลี่ยนเป็นโอโซนเปลี่ยนเป็นออกซิเจนออกซิเจนตัวนี้แหละจะเป็นตัวฆ่าเชื้อโรคโดยธรรมชาติแมลงวันจะหายเพราะฉะนั้นเห็นแมลงวันอยู่ที่ไหนจี้มันลงมองหันมีเชื้อโรคมึงอยู่นี่บ่
เพิ่นว่าบักพริกมันคือห่วงดีแท้แต่สีบักพริกก็น่าแต่ใส่บักพริกบานบ่ห่วงไว้บักพริก
แน่ แน่ เอามาฉีดงัวนอนยังเป็นห่วงบ่พริกอยู่
ว่ามันขึ้นดีอยู่สันใส่
มันมันร่วง
บาดบาดนี้เพิ่นเอาไปฉีดแผลเพิ่นแล้วเพิ่นก็เลี้ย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 แม่เพิ่นก็ซอยลูกเนาะบาดนี้น้ำเด้ให้กินบ่หยอดใส่
พริก
หยอดทีละฝา
บ่เพิ่นหิวเพิ่นจังกินอ๋อเพิ่นก็กินตาม
กินตามปกติ
ตามปกติมัน
ปกติ
ค่ะ
บาดนี้
ยามเฮาสิกินน้ำก็
ช่วงที่เพิ่นเป็นไข้เพิ่นกินยาบ่
ช่วงมันเป็นไข้มันบ่ค่อยกินหญ้าเราก็ต้องป้อน
บ่กินหญ้าแล้วมีต้องป้อน
บ่
ค่ะ
กล้วยกับป้อนหญ้ากับป้อน
ป้อนกล้วยป้อนหญ้า
อืม
บ่กินก็ยัดเข้า
<laughs> เอาก้อนหนานี่ได้ฉีดยามาก่อนบ่
ฉีดอยู่
ฉีด
เสียเงินไป
แจ็คพัน
สามสิบเอ็ดเข็ม
สามสิบเอ็ด
สามสิบเอ็ดเข็มบักสามสิบเอ็ดเข็ม
สามสิบเอ็ดเข็ม
เป็นยังไงสามสิบเอ็ดเข็ม
เป็นเงินหลายปานใดล่ะ
เป็นเข็มมาร้อยสามสิบเอ็ดร้อยสามพันหนึ่งสามพันเอ็ดอาการเป็นยังไงกูจะฝังใส่เนาะ
จิไปฟังใส่หน่อย
โอเค อัน
บ้าน
มองเจ็บปวด
นี้เด้อถ้าจะขอบคุณเด้อขอบคุณผู้นี้ก่อนเด้อผู้ที่เพิ่นไปฟังอยู่สิริอำนาจสิริเสนาง
ครับแมนแมนครับหาผู้พันครับ
อืมกระสันบ่หูจักกันนี่คือสิ่งดีๆจากน้ำหมักพิทักษ์โลกกองในการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรขอบคุณท่านพลโทเรืองสิทธิ์มิตรพานนท์ที่อนุเคราะห์ให้น้ำหมักพิทักษ์โลกเรามาช่วยพี่น้องนะครับเราก็ช่วยเต็มที่ช่วยตามศักยภาพช่วยในขณะที่วัวก็มีสงครามเชื้อโรคคนก็มีสงครามโควิดนะครับไปไหนก็เราก็เสี่ยงเป็นเสี่ยงเสี่ยงตายขอให้พี่น้องอยู่รอดปลอดภัยทำอย่างไรให้ขยายผลทั่วอำนาจฝากท่านอาจารย์รักประชานะครับไอ้ตัวว่าจะไปฝังบ่ได้ฝัง
บ่ได้ฟังค่ะ
สร้างความมั่นใจให้กับผู้ที่คอยติดตามหน่อยครับว่าน้ำหมักพิทักษ์โลกจากกรมการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรแก้ปัญหาได้จริงช่วยบอกเบอร์โทรให้คนที่มีปัญหาเหมือนเราสุพินกอราชครับเบอร์
ศูนย์เก้าเจ็ด
ศูนย์เก้าเจ็ด
ศูนย์ศูนย์หนึ่ง
ศูนย์ศูนย์หนึ่ง
แปดหนึ่งเก้าสาม
แปดหนึ่งเก้าสาม มีปัญหาโทรมา
โทรมาถามได้ค่ะ
ทั้ง สี่ท่านครับสวัสดีครับ
ได้ ยินดีค่ะ